สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จับน้องลูออกมาเล่นนะคะ ระหว่างที่รอเจ้าของเขามารับนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งที่สองนี้นะคะ แล้วก็พยายามเล่นกับเขาวันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เขาคุ้นเคยนะคะ เวลาไปเจอเจ้าของใหม่ก็จะได้ไม่ตกใจนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ว่าเวลาเราเลี้ยงชูก้า บางคนก็ยังจะไม่รู้ว่าควรต้องระวังอะไรบ้างนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ ก็คือสิ่งแรกเลยก็คือพวกเศษด้ายเศษผ้านะคะ ที่มันจะไปพันหรือว่าเกี่ยวขาน้องนะคะ บางคนก็จะใช้ผ้าให้น้องนอน อันนี้เราก็ต้องหมั่นดูด้วยนะคะ อันนี้คือเศษด้ายนะคะ ไปพันตรงข้อเท้าของน้องนะคะ ทำให้เท้าน้องบวม แต่ว่าโชคดีที่เราไปเห็นนะคะ แล้วก็ช่วยน้องไว้ได้ทัน ไม่นั้นขาน่าจะหลุด คือมันบวมมากแล้วนะคะ แล้วก็ระวังพวกมดแมลงนะคะ ที่มันอาจจะกัดน้องหรือว่าเข้าไปในกระเป๋าของน้องตัวเมียนะคะ มันจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ระวังเป็นพวกประตูช่องรูในห้องนะคะ หรือพวกช่องแอร์นะคะ คือมันจำเป็นมากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เลี้ยงน้องแบบปล่อยให้วิ่งเล่นในห้องนะคะ บางทีเขาอาจจะเข้าไปในช่องแอร์ หรือว่าโดนประตูหนีบ หรือว่าเข้าไปในรูแล้วติดก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็จะไม่เห็นนะคะ ก็ต้องระวังห้องไหนที่มีรูมีอะไรก็หาอะไรมาปิดนะคะ อันนี้ลูก ลูกค้าเจอบ่อยนะคะ คือเคสที่น้องเข้าไปหลบในรูแล้วเราก็หาไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ระวังพวกหมาแมวอะค่ะ เวลาที่เราปล่อยน้องแล้วน้องหลุดออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็สร้อยคอนะคะ บางคนก็จะใส่เพราะความแบบน่ารักอะไรเงี้ย แต่มันก็มีผลเสียคือเคยมีฟันน้องไปติดอยู่ตรงสร้อยนะคะ คือเคสนี้ก็เสียชีวิตนะคะ แล้วอีกเคสหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราจะซักผ้าเราก็ต้องตรวจตะกร้าผ้าของเรานะคะ เพราะน้องชอบไปมุดนอนตามตะกร้าผ้าหรือว่าเสื้อผ้านะคะ คือบางคนก็ไม่ได้ดูเนาะ เอาลงไปปั่นในเครื่องซักผ้าเลย อันนี้ก็เป็นเคสที่แย่นะคะ คือสงสารเขา ก็คือเสียชีวิตนะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกแบบหดหู่นะคะ แล้วก็ระวังตัวผู้นะคะ ตัวผู้ที่เวลาที่เขาผสมพันธุ์กับตัวเมีย เราก็ต้องสังเกตน้องตัวเมียด้วยว่าตัวผู้เขากัดข้างหลังคอหรือเปล่า เพราะ เพราะเวลาผสมพันธุ์ตัวผู้จะชอบกัดข้างหลังคอตัวเมีย ทำให้เป็นแผลนะคะ ถ้าเราไม่สังเกตแล้วไม่รีบรักษาคือแผลมันก็จะลึกนะคะ บางทีตัวผู้มันก็จะแทะ แล้วก็น้องตัวเมียก็จะทนไม่ได้นะคะ ทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ระวังพวกผลไม้อาหารนะคะ ว่าอันไหนสมควรให้อันไหนไม่สมควรให้ ซึ่งปุ้มก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว ทุกคนก็ไปย้อนดูได้นะคะ ว่าอันไหนให้ได้อันไหนให้ไม่ได้ก็คือ อย่าดันทุรังให้นะคะ ทั้งๆที่มีคนเตือนนะคะ แล้วก็ความสะอาดนะคะของกรงเราก็ควรหมั่นทำความสะอาดอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งนะคะ เพราะสิ่งสกปรกอาจจะทำให้น้องป่วยได้ พวกอึฉี่นะคะ ที่มันเป็นแก๊สมันจะก็จะขึ้นมาจาก เอ่อ ข้างล่างถาดกรงนะคะ ถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาด แล้วก็ระวังพวกยากันยุงในห้องนะคะ ถ้าเราฉีด ฉีดยากันยุงแล้วก็ควรเอาน้องออกจากห้องทันทีนะคะ ไม่ควรให้น้องอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลย อันนี้หลายๆคนก็น่าจะชอบถ่ายรูปเด็กๆที่บ้านของตัวเองนะคะ เพราะความน่ารัก เอ่อ บางคนก็ไม่รู้ บางคนก็อาจจะรู้นะคะ คือเราไม่ควรเปิดแฟลชถ่ายน้องนะคะ เวลาที่น้อง เวลาที่เราถ่ายรูปน้องไม่ควรจะเปิดแฟลชนะคะ เพราะว่าแสงแฟลชมันจะทำให้น้องตาบอดนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่เราควรระวังนะคะ บางคนก็อาจจะรู้หรือไม่รู้นะคะ เรื่องบางเรื่องคือมันก็เกิดจากประสบการณ์ของปุ้มนะคะ เช่น เอ่อ เรื่องด้ายพันขาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฟังจากที่ลูกค้าเล่ามา แล้วก็ข้อมูลจากเพจอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะคะ ที่หลายๆคนต้องรู้แล้วก็คือป้องกันไว้ก่อนนะคะตอนนี้เราก็เอาน้องออกมาเล่นได้สักพักแล้ว เดี๋ยวจะเอาน้องกลับเข้าไปในกรงนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ